โอ้เย็นดีแท้มือนี่ เนาะ นี่นายรู้ไหมฉันน่ะชอบธรรมชาติแบบนี้มากเลยนะพอฉันรู้ว่าพ่อฉันจะมาประจำการที่ดงพญาเย็นน่ะฉันดีใจมากเลยเพราะว่าที่พระนคร มีแต่รถมีแต่ตึก ผู้คนวุ่นวายไปหมดเลย ฉันไม่เห็นจะชอบเลยไม่เหมือนกับที่นี่เงียบสงบสุขแต่ตั้งแต่คุณเข้ามาเนี่ยดงพญาเย็นก็เริ่มเงียบแล้วนะ นี่ นายว่าฉันเหรอผมไม่ได้ว่าผมพูดความจริง ในเพชร ปะ เออนั่นละนั่นละนั่นละ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอยู่ จับแน่นๆเด้ เฮ้ยมันหลุยเร็วอุ้ยเอ้ยคุณจันคุณจันเฮ้ยคุณจันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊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 ยพึ่งจ๊ะอ๊ะโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยพึ่งโอ๊ยพอแล้ว คุณจัน ฉันโดนพึ่งต่อยอ่ะ ยื่นแขนมา โอ๊ยอุ๊ย นายเอาอะไรมาทาฉันเนี่ย เสด็จพังพรครับคุณจันสามารถแก้พิษผึ้งต่อยได้ครับ เฮ้ยแล้วฉันจะแพ้ไหมเลิกพูดสักทีได้ไหมแค่นี้คุณก็ทำให้ผมยุ่งพอแล้วนี่ถ้ามันยุ่งยากนะก็ไม่ต้องทาก็ได้นะ ผึ้งต่อยแค่นี้ไม่ตายหรอก นั่งซื่อๆ เข้าใจบอกคุณจัน แกทำอะไรน้องจัน พี่เทพฉันถามว่าแกทำอะไรน้องจันเฮ้ยอย่าพี่เทพหยุดค่ะน้องจันไม่ต้องมาห้ามแกกล้าดียังไงมาแตะตัวคู่หมั่นฉัน พี่เทพอย่าค่ะจันปล่อยเดี๋ยวเถอะนะเพชรแกกล้ามาแตะต้องน้องจันได้ยังไง พี่จะเอาลูกปืนกรอกปากมันก็ลองดูสิครับถ้าคุณคิดว่าผมจะยอมให้คุณเอาลูกปืนกรอกปากผมง่ายๆแล้วก็เกี่ยวหัง หยุดหยุดทั้งคู่เลยเก็บปืนทั้งคู่ แล้วก็ใจเย็นๆกันได้ไหมคะแต่พี่ไม่เข้าใจทำไมน้องจันถึงปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนาดนี้น้องจันมันคู่หมั่นของพี่นะในเพจเขาไม่ได้ทำอะไรจันสักหน่อยจันโดนผึ้งต่อยค่ะแล้วเขาก็เอาเสลดพังพรมาทาให้ ต่อยน้องจันก็ผิดอยู่ดีที่แอบหนีออกจากบ้านโดยที่ไม่บอกพี่ จันไม่ใช่นักโทษนะคะ คุณจันครับ คุณจันคุยกับคู่หมั่นของคุณให้เข้าใจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปแล้ว แล้วที่เขาต่อยผมเมื่อกี้ ผมถือว่าเป็นการเข้าใจผิดกันก็แล้วกัน ไปบักเข้ม หาน้ำผึ้งต่อ น้องจันไม่ได้นะ พี่ไม่ให้ไป น้องจันต้องกลับบ้านกับพี่ นี่ ไม่งั้นพี่จะฟ้องคุณอา เชิญเลยค่ะ จันไม่กลัว น้องจัน ในเข้ม น้องจัน ในเพชรรอด้วย ไอ้เพชร ไอ้คนป่าไม่เจียมกะลาหัว หยุดนะ หยุดนะไอ้จอน ยอมให้จับซะ เร็วไอ้จอม เฮ้ย หยุดนะ เฮ้ย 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 ตามไป เฮ้ย เฮ้ยจอม ยอมให้จับซะ เร็วไอ้จอม สบายดีนะเจ้าเกมหนาค่ะ หลานรักของข้า <laughs>
เจ้าน้าก้อนคำสังหารท่านแม่ของข้า เดี๋ยวจะให้มันแม่ว่าชั่ว สั่งให้ข้ากลายเป็นคนเครื่องงูเช่นนี้ เป็นการเรียกคอหลานรักอย่างนั้นเหรอ
เกิดสุริยคราสอีกแล้ว จะมีใครลงมาจากเมืองขวางทวรีเหมือนกับเราอีกไหมป้าทอง